สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเกม Terraria ในวันนี้ยังเป็น patch 1.4.1 นะครับ เพราะว่าใน patch นี้ก็มีของเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย ผมก็เลยอยากจะพูดถึงให้หมดนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมมาพูดถึงชุด costume นะครับ ซึ่งเป็นชุดที่มาจากการประกวดที่ทาง Relogic ได้ทำขึ้นมานั่นเอง ซึ่งเป็นการประกวดที่มีชื่อว่า Terraria Journey End Vanity Contest โดยบทสรุปในครั้งนี้ก็มีถึง 6 skin ด้วยกันที่เข้ามาอยู่ในเกมนะครับ โดยมันจะมีลักษณะแบบนี้เลย เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับ เอาละครับ มันจะมีชุดอะไรบ้าง แล้วมัน craft ยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ต้องขอพูดสักเล็กน้อยก่อนนะครับ ว่าชุด costume ทั้ง 6 ชุดนี้ เราสามารถ craft ได้ตั้งแต่ Pre Hard Mode เลยนะครับ ซึ่งของสำคัญที่สุดคือ silk ซึ่งเราสามารถ craft ได้โดยใช้ Crafting Station ที่ชื่อว่า Loom หรือว่าที่ถักผ้านั่นแหละครับ ซึ่งผ้าหนึ่งผืนจะต้องใช้ใยแมงมุมทั้งหมด 7 อันนะครับ ซึ่งถ้าใครเผลอเอาไปทิ้งหมดแล้ว แนะนำว่าให้ฟาร์มใหม่แล้วก็ craft มาเป็นผ้าด่วนๆเลยนะครับ เพราะเราจะไปที่ชุดแรกกันแล้ว กับชุดนี้ครับ Timeless Traveler โดยชุดนี้สร้างจากผู้เล่นที่มีชื่อว่า Dis Ricardo นะครับ ซึ่งเขานิยามให้ชุดนี้เป็นชุดสำหรับผู้เล่นที่ยังคงเล่นเกม Terraria อยู่ แม้ว่าการเดินทางจะจบลงไปแล้วกี่ปีก็ตาม ซึ่งเซตนี้จะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือส่วน hood นะครับ หรือว่าส่วนหัวนั่นแหละ จะต้องใช้ silk หรือว่าผ้า 10 ผืน แล้วก็กระดูกอีก 10 ชิ้นนะครับ ส่วนต่อมาคือส่วนของผ้าคลุมนะ โดยจะต้องใช้วัตถุดิบถึง 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือผ้าเหมือนเดิมครับ ซึ่งจะต้องใช้ทั้งหมด 20 ผืน ต่อมาคือ Rotten Chunk หรือว่าเนื้อดิบจะต้องใช้ 10 ชิ้นด้วยกันครับ และอย่างสุดท้ายคือ Black Dye หรือว่าสีย้อมสีดำนะครับ และอย่างสุดท้ายก็คือส่วนขานะครับ ความจริงมันคล้ายๆกระโปรงนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่เนาะ โดยจะใช้วัตถุดิบที่เหมือนกับส่วนตัวเลยนะครับ ก็คือผ้า 20 ผืน เนื้อดิบ 10 ชิ้น และก็สีย้อมสีดำนั่นเอง และเมื่อเรา craft ทุกส่วนมาเป็นที่เรียบร้อยเซต Timeless Traveler ก็เสร็จสิ้นนะครับ โดยลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งความจริงแล้วในคอนเซปต์จะทำได้ดีกว่านี้นะครับ เพราะว่าเมื่อเรายืนอยู่นิ่งๆ มันจะปรากฏดวงตาที่อยู่ในผ้าคลุมด้วยนะครับ และยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเรา AFK หรือว่าไม่ได้อยู่ในคีย์บอร์ดก็คือหายไปเลยนะครับ หน้าของเราก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นหนวดปลาหมึกที่พุ่งออกมาแทน เหมือนกับคนที่สิงอยู่ในโลกแห่ง Terraria มาอย่างช้านานและลืมตัวตนของตัวเองไปนั่นเองครับ ถ้าถามโดยส่วนตัวว่าผมชอบไหม เอาจริง ๆ แล้วผมยังไม่ค่อยอินเรื่องการแต่งตัวสักเท่าไหร่นะครับ แต่ลูกไฟ 3 ลูกอันนี้ค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าชุดอื่นมันให้มาไม่ได้นั่นเอง แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบใส่ชุด costume ที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับโลก Terraria สักเท่าไหร่ เอาให้มันแปลกตาไปเลยอะไรทำนองนี้ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบชุดนี้สักเท่าไหร่นะครับ เพิ่มเติมเล็กน้อยนะ ซึ่งแสงสีน้ำเงินนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้โดยใช้ยาย้อมสีนะครับ อย่างในคลิปนี้ผมใช้สีชมพูแบบชมพูสว่างนะครับ มันก็เลยทำให้ดวงไฟเป็นดวงไฟสีชมพู ซึ่งแน่นอนครับ มันทำให้สีของชุดคลุมมันเปลี่ยนไปอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนมากเนาะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือลูกไฟที่เป็นสีชมพูอย่างสวยงามเลยนะครับซึ่งถ้าใครจะเอาผ้าคลุมนี้ไปดัดแปลงเป็นชุด costume เป็นของตัวเองเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปชุดต่อไปกันเลยดีกว่าซึ่งก็เป็นหนึ่งในชุดที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับกับชุด Wandering หรือว่า Wandering Ronin นั่นเองโดยคนที่สร้างสรรค์ชุดนี้ขึ้นมาคือบุคคลที่ชื่อว่า Cloud Flux นะครับโดยเขาให้นิยามกับชุดนี้ว่าคุณต้องเข้าใจนะว่าทางที่จะไปถึงภูเขาได้มันไม่ได้มีแค่ทางเดียวนั่นเองคือเขาน่าจะให้นิยามว่าการที่เราจะไปสู่ความสำเร็จนั้นมันไม่ได้มีแค่ทางเดียวนั่นแหละครับโดยก็จะมีของแยกอยู่3ส่วนเช่นเดียวกันอย่างแรกก็คือหมวกครับซึ่งมันก็คือจิงงาสะหรือว่าหมวกนักรบของญี่ปุ่นนะครับโดยใช้ clay block 10 ชิ้นแล้วก็ firefly หรือว่าหิ่งห้อยอีก3ตัวด้วยกันอย่างต่อมาคือชุดยูกะตะนะครับคืออันนี้ผมชอบคำอธิบายมากๆเลยนะครับคือมันได้เขียนว่าถึงแม้ว่ามันจะเก่าแต่ว่ามันก็คงทนอย่างไม่น่าเชื่อใครจะไปรู้ล่ะว่ามันเดินทางมาไกลแค่ไหนจนกระทั่งมาหาคุณเจอคือเหมือนแบบเป็นชุดที่ใช่สำหรับเราเลยนะครับโดยจะใช้ผ้า 20 พื้นแล้วก็ Firefly หรือว่าหิ่งห้อยอีก3ตัวเหมือนกันและอย่างสุดท้ายครับกีตะหรือว่ารองเท้าเกียะนั่นเองซึ่งมันก็ได้เขียนว่าสิ่งนี้มันได้ย้ำเตือนคุณว่ามันมีทางอีกหลายทางที่จะไปถึงยอดเขาของภูเขาได้นั่นเองโดยจะต้องใช้ผ้า 20 พื้นและหิ่งห้อยอีก3ตัวเหมือนกันนะครับและเมื่อเราได้ทั้ง3ส่วนเรียบร้อยนักรบพเนจร Wandering Ronin ก็จะมาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นชุดที่ผมชอบมากๆแบบมากๆจริงๆนะครับด้วยความที่มันมีธีมญี่ปุ่นอันนี้ก็ได้ใจไปส่วนหนึ่งละแต่ที่ผมชอบมากๆคือมันมีหิ่งห้อยอยู่ล้อมรอบตัวด้วยนะครับคือมันเหมือนกับธรรมชาติได้ยอมรับบุคคลคนนี้เป็นที่เรียบร้อยและธรรมชาติจะเชื่อมั่นบุคคลนี้ว่าไม่ว่าเขาจะเดินทางไปทิศทางไหนเขาก็จะหาความสำเร็จมาได้อยู่ดีแต่ที่แปลกก็คือตอนที่ผมใส่ชุดนี้มันไม่มีหิ่งห้อยขึ้นนะครับอันนี้ผมก็ยังงงตัวเองเหมือนกันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ทำให้ความชอบของผมมันน้อยลงไปเลยเพราะยังไงโดยรวมมันก็สวยอยู่ดีนะครับ ชุดต่อมามีชื่อว่า Plague Bringer นะครับ หรือว่าผู้นำโรคระบาดมาสู่โลกของเรา โดยสร้างมาจากผู้เล่นที่มีชื่อว่า Soda Hunter ซึ่งในการประกวดชุดนี้ก็ได้เป็นชุดอันดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งที่มาของชุดนี้โดยอ้างอิงมาจากข้อมูลของชุดก็คือง่ายๆเลยครับบุคคลคนนี้คือบุคคลที่จะพาจุดจบมายังโลกใบนี้นั่นแหละ โดยจะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน โดยส่วนแรกก็คือส่วนหัว ซึ่งมีชื่อว่า Plague Bringer Skull ในข้อมูลก็ได้เขียนว่าโครงกระดูกนี้มาจากโครงกระดูกของอาคัมคาร่าจริงๆนะ เชื่อหน่อยสิ อะไรประมาณนี้นะครับ คือเหมือนจะทำให้น่ากลัวแต่ก็ไม่น่ากลัวอะไรทำนองนี้อะเนาะ ซึ่งจะมีส่วนประกอบอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือ vertebra หรือว่าไขกระดูกทั้งหมด 10 ชิ้น แล้วก็กระดูกอีก 10 ชิ้น เอาละเราได้ส่วนหัวกันแล้ว ต่อไปที่ส่วนตัวกันบ้างครับ ซึ่งก็เป็นส่วน cloak ซึ่งก็คือ cloak หรือว่าชุดคลุมของเขานะครับซึ่งก็มีเขียนแบบแอบตลกนิดๆด้วยนะครับ ว่าบุคคลที่จะพาจุดจบมายังโลกใบนี้ ก็มีรสนิยมในด้านแฟชั่นเหมือนกัน โดยจะต้องใช้วัตถุดิบถึง 3 อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือผ้าหรือว่า silk นะครับ ทั้งหมด 20 ผืน ต่อมาคือไขกระดูก vertebra อีก 10 ชิ้น และตบท้ายด้วย black dye หรือว่ายาย้อมสีดำอีก 1 ชิ้น เมื่อทุกอย่างครบแล้ว Plague Bringer ก็จะเป็นในรูปแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันแบบชัดๆเลย เอาจริงๆแล้วอันนี้ผมค่อนข้างที่จะโอเคในด้านเอฟเฟกต์มากๆ คือดีกว่า Timeless Traveler แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ อาจจะเพราะว่ามันเป็นเปลวไฟที่มาจากหลังของเรา ไม่ใช่เป็นดวงไฟโดดๆออกมา มันก็เลยทำให้เราดูขลังมากกว่านั่นเอง แต่ก็เหมือนเดิมครับ ผมไม่ค่อยชอบแนวธีมเทอราเรียสักเท่าไหร่ด้วยความที่มันเป็นชุด costume ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือชุดแฟชั่นนั่นแหละ ผมเลยอยากจะให้มันแบบโดดไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะดูอลังการงานสร้าง ผมว่าชุดนี้ก็โอเคพอสมควรเลยนะ มาถึงชุดที่ 4 กันแล้วกับชุด Forest Protector นั่นเอง โดยชุดนี้มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะจริงจังมากๆ โดยมันเริ่มมาจากผู้บัญชาการยานเหมืองอวกาศเซฟิลัส นามว่าบลูมซึ่งชื่อแบบนี้เธอเป็นผู้หญิงนะครับ โดยเมื่อไม่นานนี้สมองของเธอได้รับการบาดเจ็บเพื่อรักษาตัวเธอให้อยู่รอดต่อไป ดร.ดาเนสติจึงทำการโอนย้ายความรู้สึกและความคิดของเธอทั้งหมดไปยังดอกไม้ที่เธอชื่นชอบมากที่สุด และเมื่อเธอเดินทางมาถึงโลกเทอราเรีย เธอก็ชื่นชอบโลกใบนี้เป็นอย่างมากนะครับ โดยก็เหมือนกับชุดทุกชุดนะครับ จะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกจะเป็นส่วนหัวเนาะ ซึ่งก็คือหมวกที่คอยคุ้มกันดอกไม้ หรือว่าชีวิตของเธอนั่นเอง โดยใช้บล็อกแก้วทั้งหมด 20 บล็อก บล็อกดินอีก 10 บล็อก แล้วก็ดอก Daybloom อีก 1 ดอก ต่อมาก็จะเป็นชุดนะครับ โดยต้องใช้ผ้า 20 ผืน และก็บล็อกดินอีก 15 บล็อกนั่นเอง และตบท้ายด้วยกางเกง ซึ่งส่วนผสมก็จะเหมือนกับชุดเลยนะครับก็คือผ้า 20 ผืน และก็บล็อกดินอีก 15 บล็อกนั่นเองครับ และเมื่อนั้นเซต Forest Protector ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่ผมชอบ แต่ก็ไม่เท่าชุดโรนินนะ ด้วยความที่มันเป็นธีมอวกาศนะครับ มันดูแปลกหูแปลกตากว่าชุดอื่นๆนั่นแหละ เพราะถ้าเรามานับดูกันดีๆแล้ว เรียกได้ว่ามีน้อยชุดมากๆเลยนะครับ ที่ออกแนวธีมอวกาศแบบอวกาศมากๆขนาดนี้ และด้วยความที่เขาเอาดอกไม้มาเป็นตัวหลักเนี่ย มันเลยทำให้ชุดนี้มีความ unique เป็นของตัวเองเป็นอย่างมากมันเหมือนกับ2สิ่งมันไม่ควรจะอยู่ด้วยกัน แต่ว่าเขาก็เอามารวมกันในชุดชุดเดียวได้ ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะเท่มากๆเลยนะครับ ลืมบอกไปเซตนี้ถูกสร้างโดย Yice Cloud นะครับ มาถึงชุดที่ 5 กันแล้วนะครับ กับชุด Capricorn Set หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือชุดราศีมังกรนะครับ โดยชุดนี้สร้างโดย RMK นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะ มันก็คือชุดที่อ้างอิงมาจากราศีมังกรนั่นนะครับ โดยก็จะมีอยู่ 3 ส่วน เริ่มที่ส่วนแรกคือส่วนหมวกนะครับ จะใช้ coral หรือว่าปะการัง 15 ชิ้น และก็ Fallen Star อีก 5 ดวงนะ ต่อมาคือชุดเกราะตรงลำตัวนะครับ อันนี้มันเขียนเลยนะครับว่า ชุดนี้ป้องกันได้ดีเท่ากับแก้วเลยนะ ผมก็ยังงงว่าแก้วมันป้องกันดียังไง โดยใช้ผ้า 20 ผืน Fallen Star 5 ดวง แล้วก็ยาย้อมสีเงินอีก 1 ขวด และสิ่งที่น่าสนใจคือไอเทมชิ้นนี้เลยครับ Capricorn Tail เพราะว่ามันเขียนให้เห็นเลยนะครับว่าเราสามารถกดคลิกขวาเพื่อให้มันเปลี่ยนร่างได้นั่นเอง โดยใช้เหมือนกับส่วนตัวเลยนะครับ ก็คือผ้า 20 ผืน Fallen Star 5 ดวง แล้วก็ยาย้อมสีเงินอีก 1 ขวดนั่นเอง ที่มันเจ๋งก็คือเมื่อเราทำการกดคลิกขวา มันจะทำการเปลี่ยนหางอันนี้ให้กลายเป็นส่วนเท้าให้กับเรานะครับ ซึ่งก็เป็นการเพิ่มความ unique ให้กับชุดนี้เป็นอย่างดีเลย โดยเมื่อครบเซตก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ และนี่ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่ดีไซน์ให้เข้ากับเกม Terraria แต่จะออกมาในรูปแบบของด้านสว่างแทน แตกต่างจาก 2 ชุดที่ผ่านมา แต่ก็ต้องแลกด้วยเอฟเฟกต์ที่ไม่มีเลยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นความ unique ของมันก็คือ เราสามารถเปลี่ยนหางให้กลายเป็นขาได้นั่นแหละ ซึ่งพอเปลี่ยนเป็นขาแล้ว มันจะทำให้เซตนี้ดูมีความเป็นนักรบมากขึ้นอีกนะครับ แต่นี้มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ ว่าชอบชุดนี้ในรูปแบบไหนนั่นเอง และเซตสุดท้ายคือ TV Headset โดยผู้สร้างดร. Zoot Suit นะครับ ซึ่งชุดนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นเหมือนชุดแฟชั่นให้กับพวกไซบอร์กนะครับ โดยเริ่มที่ส่วนหัวที่มีชื่อว่า Video Visage ครับโดยการใช้แก้ว 10 ชิ้น และสายไฟอีก 10 เส้นนะครับ ต่อมาคือชุดที่มีชื่อว่า Laser Blazer ใช้ผ้าทั้งหมด 20 ผืน แล้วก็ยาย้อมสีสีม่วงนะครับ และสุดท้ายคือ Pin Strip Pants ซึ่งก็ใช้ผ้า 20 ผืน แล้วก็ยาย้อมสีสีม่วงเช่นเดียวกันกับเสื้อนะครับ เมื่อใส่เป็นเซตแล้วก็จะเป็นในรูปแบบนี้เลยนะ เอาจริงๆแล้วเซตนี้ถือว่าเป็นเซตที่มีความ unique เป็นอย่างมาก ด้วยชุดที่ออกมาเป็นยุคปัจจุบัน และส่วนหัวของมันที่เรียกได้ว่ายกทีวีมาเป็นเครื่องเลยนะครับ และที่สำคัญเจ้าทีวีนี้สามารถเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาอีกด้วย แต่ด้วยความที่ชุดมันออกมาเป็นยุค modern เราเลยสามารถ mix and match ได้อย่างง่ายนะครับ หรือไม่ก็เอาหัวทีวีนี่แหละไป mix กับชุดอื่นๆ ผมคิดว่าเราน่าจะได้ชุดอะไรที่สร้างสรรค์และก็มีมิติเป็นของตัวเองเป็นอย่างมากเลยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ถามผมว่า1ใน 6 ชุดนี้ ชุดไหนที่ผมชอบที่สุด ก็แน่นอนครับมันคือชุดที่ผมใส่นี่แหละ มันเป็นชุดเหมือนซามูไรพเนจรอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งมันมีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็รู้สึกเท่ดีก็เลยชอบชุดนี้มากเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบชุดไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะ มาลองพูดคุยกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะ ถ้าใครกดติดตามแล้วเช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆ หรือว่าไลฟ์สดนั้นๆเป็นคนแรกๆเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม